สวัสดีชาว The Texas Chainsaw Massacre ทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้นะครับเราก็มีตัวละครที่ชื่อว่าโบนนะครับหรือว่าคุณลุงโบนเนาะโดยวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนั้นเล่นคุณลุงโบนนะครับสายเติมเลือดคุณปู่เนาะให้แบบเลเวลห้าภายใน สาม นาที จริงๆก็อาจจะพูดเวอร์เกินไปครับก็น่าจะประมาณ ห้า นาทีเนาะจริงๆแล้วเนี่ยผมได้เล่นคุณลุงโบนไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้เนาะแล้วก็มีคนคอมเมนต์ว่าตอนนี้คุณลุงโบนนะครับ bug อยู่เนาะถึงเราจะอัพค่าคุณสมบัติด้านล่างนะครับหรือว่าค่า damage เนี่ยมากเท่าไหร่เนาะ damage มันก็จะเท่าเดิมใช่ไหมคือตอนนี้คนส่วนใหญ่ก็จะไปเล่นสายเก็บเลือดกันใช่ไหมเพราะว่าผมเห็นทุกคนเนี่ยคอมเมนต์ว่าตอนนี้คุณลุงโบนนะครับเหมาะกับการเอาไปเล่นสายเก็บเลือดมากๆเนาะเพราะว่าโกงมากๆนะครับซึ่งจริงๆผมก็ได้ไปลองเล่นมาแล้วนะครับสำหรับเซต perk ที่ทุกคนบอกมาเนาะซึ่งมันก็โกงจริงๆแหละเพราะว่ามันเติมเลือดเร็วมากๆนะครับเร็วกว่าแบบทุกตัวละครที่เคยมีมาอีกนะคือผมว่ามันเร็วมากๆจริงๆแบบเร็วที่แปลว่าเร็วมากๆอันนี้ไม่ได้พูดเวอร์นะครับเพราะว่ามันเร็วมากจริงๆใครที่อยากเอาไปลองเล่นผมว่าเซตเนี้ยก็น่าจะเป็นเซตที่ดีที่สุดนะตอนนี้ครับสำหรับคุณลุงโบนเนาะเพราะว่าเซตอื่นหรือว่าเซต damage เนี่ยยังไม่เหมาะกับคุณลุงโบนเท่าไหร่เนาะเพราะว่าคุณลุงโบนยัง bug อยู่นะครับซึ่ง perk ที่ผมจะพาทุกคนไปเล่นในวันนี้นะครับกับคุณลุงโบนนั้นจะมี perk อะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับสำหรับ perk แรกนะครับก็จะมีชื่อ perk ว่า Universal Donor นะครับและ perk ที่สองนะครับก็จะมีชื่อ perk ว่า Surgical นะครับและ perk ที่สามนะครับ perk สุดท้ายนั้นก็จะมีชื่อ perk ว่า Siphon นะครับคืออันนี้ก็จะเป็นเซต perk สายเก็บเลือดแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะโดย perk แรกนะครับหรือ perk Universal Donor เนี่ยความสามารถของมันนะครับเมื่อเราเก็บเลือดในถังเลือดนะครับเราจะได้รับเลือดเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมเนาะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับและ perk ที่สองนะครับหรือ perk Surgical เนี่ยความสามารถของมันนะครับเมื่อเราโจมตีเซอร์นะครับเราจะได้รับเลือดนะครับเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมเนาะสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับและ perk ที่สามนะครับ perk สุดท้ายนั้นหรือ perk Siphon เนี่ยความสามารถของมันนะครับก็จะเป็นการเพิ่มค่าแต้มสีม่วงนะครับให้กับเราเนาะสูงสุดอยู่ที่ เจ็ด หน่วยเลยนะครับส่วน skill ของคุณลุงโบนะครับผมก็สามารถตามนี้เลยนะครับโดยเลเวลแรกเนี่ยผมก็จะมาฝั่งซ้ายนะครับความสามารถของมันนะครับเมื่อเซอร์นะครับโดนระเบิดของเรานะครับจะทำให้เซอร์เนี่ยแสดงออร่านะครับให้กับทุกคนในทีมของเราเห็นเนาะและ skill level ที่สองนะครับผมก็จะมาฝั่งซ้ายเช่นกันนะครับความสามารถของมันนะครับเมื่อเซอร์โดนระเบิดของเรานะครับจะทำให้เซอร์เนี่ยได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะหรือว่า damage เพิ่มขึ้นเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับและ skill level ที่สามนะครับผมก็จะมาฝั่งซ้ายเช่นกันนะครับความสามารถของมันนะครับเมื่อระเบิดของเรานะครับทำงานไปนะครับแล้วเราเนี่ยเก็บฟิวส์ระเบิดนะครับจะทำให้เราเนี่ยได้รับเลือดนะครับก็คือเมื่อระเบิดทำงานแล้วนะครับมันก็จะมีฟิวส์หล่นใช่ไหมครับแล้วเราเก็บฟิวส์เนี่ยเราก็จะได้รับเลือดกลับคืนมาเนาะส่วน skill ที่ของคุณลุงโบนนะครับผมก็สามารถตามนี้เลยนะครับหากใครอยากเล่นเซต perk ตามผมนะครับก็สามารถอัพตามผมได้เลยเนาะและสุดท้ายครับคุณสมบัติด้านล่างนั้นผมก็จะมาตามนี้เลยนะครับโดยค่าเก็บเลือดนะครับหรือว่าแต้มสีม่วงเนี่ยผมก็จะไปอยู่ที่บวกสิบสามนะครับมันก็จะรวมได้ที่ ห้าสิบ หน่วยเนาะและสุดท้ายครับค่า stamina นะครับหรือว่าแต้มสีเขียวเนี่ยผมก็จะไปอยู่ที่บวกสิบหกนะครับมันก็จะรวมได้ที่ สี่สิบเอ็ด หน่วยเนาะโอเคครับก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมในเกมนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับและก็อย่าลืมนะครับตอนนี้นะครับช่องของผมนะครับสามารถสมัครสมาชิกได้แล้วเนาะหากใครที่อยากจะเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมนะครับหรืออยากสนับสนุนผมเนี่ยอีกหนึ่งช่องทางนะครับก็สามารถสมัครสมาชิกผ่านลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันในเกมเลยดีกว่าครับกับคุณลุงโบนสายเก็บเลือด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะเติมเลือดเร็วขนาดไหนครับเกมแรกครับกับคุณลุงโบนครับในด่าน Graveyard ครับหรือว่าด่านสุสานเนาะวันนี้ผมพาคุณลุงโบนนั้นมาเล่นสายเก็บเลือดนะครับตามที่ทุกคนบอกกันเนาะคือทุกคนบอกว่าช่วงนี้นะครับคุณลุงโบนเนี่ยมันยัง bug อยู่เนาะตัวละครมันยังก็คือเหมือนตัวละครยังไม่สมบูรณ์แล้วทางเกมก็มาขายอะไรเงี้ยคือแบบมันไม่สามารถที่จะอัพค่าคุณสมบัติด้านล่างได้ใช่ไหมนะตอนนี้นะครับเพราะงั้นก็ เซตที่น่าจะคุ้มที่สุดก็น่าจะเป็นเซตเก็บเลือดเนาะ เพราะงั้นผมก็จะมาเล่นให้กับทุกคนดู เพราะว่ามีคนคอมเมนต์มาเยอะมากว่าตอนนี้คือ หลายๆคนเอาไปเล่นสายเก็บเลือดนะครับ ซึ่งจริงผมได้ลองเล่นแล้วล่ะ คือมันเก่งมากๆครับ ซึ่งเก่งจริง แบบเราเติมเลือดคุณปู่เลเวลห้าเนี่ย ภายในไม่ถึงแบบสามนาทีได้เลยนะ ถ้าแบบว่าเรารู้ด่านอะ ถ้าด่านเนี้ยคือผมไม่รู้ไง ผมไม่รู้ว่าเลือดมันอยู่ตรงไหนบ้างไง เพราะงั้นก็น่าจะนานอยู่ครับ ก็คือถ้าเราได้ตีด้วยนะครับ ก็ยิ่งจะทำให้เราเนี่ย เก็บเลือดได้เร็วขึ้นเนาะ เพราะงั้นเราต้องได้ไล่ด้วยครับ แต่จริงๆก็ไล่ยากเหมือนกันนะ ไม่มีสเกลนี่เล่นยากมากเลยครับ คุณลุงโบนเดินช้าจริงๆ เอ่อ เหมือนเซอร์ทำเสียงดังเลยครับ แถวนี้ไม่มีถุงเลือดเลยเหรอ ผมไม่รู้เลยว่าถุงเลือดอยู่ไหนบ้าง ตรงนี้มีครับ คือผมอยากแบบเลเวลหนึ่งก่อนที่เซอร์จะทำเสียงดังก่อนด้วยซ้ำนะ แต่แบบไม่ทัน แย่เลย เดี๋ยวเกมนี้ผมจะไม่ลงไปข้างล่างแล้วกันครับ เพราะถ้าลงไปข้างล่างคือ ผมไม่รู้ไง ไม่รู้ด่าน เอ้าเดี๋ยวตายเลยอะไรวะเนี่ย Johnny ตีมาเหรอ แดนนี่เจ็บมาจากการที่โดน Johnny ตีแน่เลยครับ จู่ๆก็ได้คิวแบบงงๆ อะไรเอ่ย โอ้โห Johnny ตึงมาก ขอบคุณครับ ที่ให้คิวผม คือเมื่อกี้วิ่งมาสองคนใช่ไหม มี Ana แล้วก็ แล้วก็แดนนี่ครับ แต่แดนนี่ตายเนาะ น่าจะโดน Johnny ตีมาค่อนข้างเจ็บครับ เดี๋ยวเราเติมเรื่องปู่ก่อนเลย เลเวลหนึ่ง เดี๋ยวผมจะติดระเบิดอีกอันหนึ่งไว้ที่คุณปู่แล้วกันครับ เพราะว่าเราเล่นสายเก็บเลือดเนาะ เพราะงั้นเซอร์น่าจะมาแทงแน่นอนครับ อ้าว แล้วเหมือน Ana ก็ตายด้วยครับ โอ้โห เกมนี้ถือว่าทีมเราเล่นดีนะเนี่ย ตอนนี้ตึงมากเลยครับ คือเมื่อกี้เขาน่าจะตีโดนสองคนพร้อมกันปะ ก็เลยแบบเจ็บมากๆครับ สำหรับเกมนี้นะครับ ฝั่งของเรานะครับ ก็จะมี Johnny แล้วก็คุณลุงแฮนนะครับ เกมนี้มีคุณลุงแฮนนะ แล้วก็ Johnny นะครับ มีตัวมุดแค่ตัวเดียวนะ ก็คือผมนะครับ ซึ่งมุดช้ามาก มีคุณลุงแฮนนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ เวลาเขาเปิดฟิลเปิดวาล์วอะไรเงี้ย น่าจะงัดได้สบายมาก มีคนขึ้นมาแล้วหรือยัง ตอนนี้เหมือนจะเหลือ Lelend แล้วก็ Julie ครับ เหลือแค่สองตัวเนาะ อาจจะอยู่ข้างล่างหรือเปล่า แต่ผมไม่อยากลงไปข้างล่างไง ข้างล่างมันคือเขาวงกตครับ คือแบบว่าลงไปเท่ากับงง โดนจุกหัวหมุนได้เลย เดี๋ยวเราไล่เก็บเลือดแล้วกันครับ แต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าถุงเลือดอยู่ไหนบ้าง ผมรู้แบบแค่จุดเดียวคือข้างบ้านเนี่ยมีหนึ่งถุง อ้าว น้อง Julie ทำอะไรครับ นั่งทำอะไร นั่งทำอะไร คิดว่าผมไม่เห็นเหรอเมื่อกี้ คือนั่งอะไรวะน่ะ คือเดินมาแบบให้เห็นเลยเมื่อกี้ แต่แบบจู่ๆเขาก็นั่งลง โอ้โห แล้ว Lelend ตรงนี้ด้วยครับ สองคนเลยนี่หว่า เพื่อนๆช่วยผมด้วย ตรงนี้สองคนเลย Julie เหมือนจะวิ่งไปข้างหน้าเลยครับ ใช่ไหม โอเค อยู่ตรงนี้เหรอ เจอไง เจอ Johnny ลำ แล้วก็เจอผมลำไงครับ ลงไปข้างล่างเจอระเบิดนะ บอกเลย ลงหรือเปล่า ไม่ลงด้วย ข้างหน้ามีระเบิดเช่นกันครับ เดี๋ยวก่อน Leland นอนไปแล้ว อย่าล้านคิวผมคุณลุงแฮน ผมต้องได้คิว อืม ตีไปสองทีครับ น่าเจ็บหนักอยู่เพราะว่าโดนระเบิดผมนะ คือตอนนี้วุ่นวายไปหมดเลยเพราะว่าทุกคนอยากได้คิว ทุกคนวิ่งหาแบบวิ่งหาเซอร์เลยเพราะว่าอยากได้คิวมาก ตีไม่โดน อะไรวะเนี่ย hitbox เกมโคตรดี ขอตีหน่อย Leland ข้างล่างมีระเบิดนะ ข้างล่างมีระเบิดนะครับ น่าจะไม่ได้คิวแล้วล่ะ โอเค Johnny เก็บหมด โอ้โห วุ่นวายกันมาก แต่ละคน คือแบบอยากได้คิวกันมากเลยอะคือวิ่งแบบไล่เซอร์จนแบบเซอร์วิ่งไปไหนไม่รอดเลยครับ แล้วผมวางระเบิดดีอยู่นะเกมนี้ เกมที่สองครับกับคุณลุงโบนในด่านสุสานอีกแล้วนะ คือแบบอยากจะให้ผมจำด่านให้ได้เลยเหรอ คือผมบอกว่าผมจำด่านไม่ได้คือ จะโยนมาให้แต่ด่านนี้เลยเหรอครับ คือด่านนี้ไม่ไหวจริง คือหาที่เก็บเลือดไม่ได้เลยครับ แบบรู้อยู่แค่ที่เดียวก็คือตรงเนี้ย ข้างๆบ้านเนี่ยครับรู้แค่นี้เลย ที่อื่นไม่รู้เลยว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างเนาะทำให้ผมแบบว่าเก็บเลือดได้ช้ามาก ขออนุญาตเก็บตรงนี้ไปก่อนเลย เดี๋ยวผมจะวางระเบิดไว้ที่เดิมครับ ก็คือประตูข้างล่างตรงนี้เนาะ ถ้าเขาขึ้นมาก็น่าจะระเบิดครับ แล้วก็อีกหนึ่งอันเดี๋ยวไปวางไว้กับคุณปู่เนาะ เมื่อกี้คือเราวางระเบิดไว้ดีมากครับ Lelend จะวิ่งลงข้างล่างแต่แบบลงไม่ได้ไง เจอระเบิดผมไงครับ แล้วเมื่อกี้เหมือนประตูจะยังไม่เปิดด้วยนะ ข้างๆเหมือนจะมีคนเปิดประตูแล้วครับ น่าจะเป็นประตูบันไดเนาะ น่าจะขึ้นมาหรือเปล่า ขอดูหน่อย ขึ้นมาหรือเปล่าครับ ใจเอ๋ อุ้ยยังไม่ขึ้นเหรอ คุณปู่นั่งไหนครับ หน้าบ้านเช่นเคย เหมือนด่านนี้คุณปู่จะนั่งแค่หน้าบ้านปะถ้าผมจำไม่ผิด วางระเบิดไปเลย ใครมาแทงเจอแน่ ใครมาแทงเจอระเบิดผมแน่นอนครับ ใครเดินอยู่ข้างหลังผม เมื่อกี้ใครเดิน อ๋อ คุณลุงแฮนครับ เออ ตรงนี้มีถุงเลือดให้ผมเก็บปะ ผมไม่รู้ว่าจุดถุงเลือดมันอยู่ไหนบ้างไงด่านเนี้ย โอเค เก็บไปก่อน เราเก็บสองถุงนี่ก็เกือบจะได้เลเวลหนึ่งแล้วนะ แบบได้เร็วมาก สำหรับเกมนี้นะครับ ทีมของเราก็จะมีคุณลุงแฮนแล้วก็ Johnny เนาะ เหมือนจะเป็นเซตเหมือนเกมเมื่อกี้เลยปะ แล้วเหมือน Johnny จะลงไปข้างล่างแล้วครับ เฮ้ย มีคนโดนระเบิด ใครโดนระเบิดครับ ขอไปดูหน่อย เมื่อกี้เหมือนจะมีคนขึ้นมาแล้ว ตรงนี้ แน่นอน อ้าว น้อง Connie ขอเอา Connie ก่อนเลย เดี๋ยวก่อน พาวิ่งทางไหนวะเนี่ย พาวิ่งทางไหนวะเนี่ย Connie คือแบบวิ่งงง ผมก็งงไปด้วย ไม่รู้ต้องแบบดักทางไหน อืม ตีไม่โดนเลย hitbox คืออะไรครับ คุณลุงโบน มุดหรือเปล่า น่าจะมุด อ้าวไม่มุดอีก จะย่อทำไม อะไรวะเนี่ย คือเขาก็งงด่านหรือเปล่า ผมก็งงเหมือนกันครับ ผมก็งง คุณก็งง แฟร์ๆครับ เฮ้ย เหมือนจะใช้ยาปะ เฮ้ยยังไง มุดหรือเปล่าโอเคมุดแล้ว มุดก็เจอไง
Feels good.
อุ้ยเหมือนจะตีไม่โดนปะ โอ้โหแล้วไม้ตรงนี้ทำมาทำไมวะเนี่ย ตรงนี้คือจุกเด็กเลยครับ อืมไม่ไปสักที ตีไม่โดนหรอ มันควรโดนหรือเปล่าเมื่อกี้ ผมงงมากเลย น่าจะลงข้างล่างหรือเปล่าครับเอาไม่ลงด้วย ไม่ลงก็สวยดิ เราวิ่งไปฝั่งนั้นมีระเบิดนะครับระวังโอเค นึกว่าจะวิ่งไปหาคุณปู่นึกว่าจะวิ่งไปหา คุณปู่ไงครับ
Show's about over.
เดี๋ยวก่อนมันบั๊กปะเนี่ย โอเคตายแล้วครับนึกว่าบั๊ก คือผมไม่เห็นว่ามันตีคือตีแล้วมันขึ้นไงข้างๆว่าแบบเออเราตีโดนอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่ามันบั๊กตัวคุณลุงโบนเนี่ยเหมือนตัวที่ยังทำไม่เสร็จครับแล้วอยากขาย เหมือนแบบเงินหมดแล้วต้องการเงินอะไรเงี้ยเอามาขายเลย ไม่ได้เช็ค หลุด คิว ซี มาได้ไงครับคุณลุงโบน เดี๋ยวเราเติมเลือดคุณปู่ก่อนนะน่าจะเลเวลหนึ่งครับ
About to get
เราเติมค่อนข้างช้านะเพราะว่าผมไม่รู้จุดเลือดครับ ถ้าผมรู้จุดเลือดเนี่ยสามนาทีครับ ห้าเลเวลแบบเร็วมาก maximum แน่นอน เดี๋ยวเราไปเก็บ ฟิวระเบิดเราหน่อยนะแล้วเราก็จะได้เลือดมาด้วยครับ เมื่อกี้เหมือนจะมีคนอยู่ข้างล่างอยู่เลยเฮ้ยมีคนอยู่ข้างหลังด้วย ใครวะน่ะ น่าจะเป็นอันนาหรือเปล่า มีความเป็นไปได้ โอ้เราได้เลือดกลับมาหนึ่งร้อยสี่สิบเลยเหรอก็คือเต็ม เต็มเลยเหรอครับอัน
Get back here and take this pounding.
นี้ผมไม่รู้เนี่ย ไม่คิดว่าจะได้เยอะขนาดนี้โอ้โหว่าแล้วทำไมทุกคนเอาไปเล่นสายเก็บเลือด ไม่แปลกใจครับ เติมก่อนเลย เลเวลสองไงอย่างรวดเร็ว
You ain't looking too bad.
คุณลุงแฮนครับเมื่อกี้มีคนเหมือนจะเข้าไปใน generator ฝากไปดูได้ไหมครับ เหมือนจะเป็นอันนานะที่เข้าไป เลเวลสองแล้วอย่างรวดเร็ว ประตูฝั่งนี้ผมว่ามีคนเปิดละ
Y'all about to see my serious side.
แล้วอ้อมฝั่งไหนวะเนี่ยผมก็งงเหมือนกันนะ
Get over here and take what's coming to you.
อืมฝั่งนี้มีคนเปิดหรือเปล่ายังไม่มี เจนเหมือนจะยังไม่มีใคร ไปทำอะไรครับ เดี๋ยวก่อนตรงนี้ประตูไม่เปิดโอ้โหเราต้องอ้อมฝั่งไหนวะเนี่ย จริงๆมันน่าจะมุดได้ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด อืม คือยังงงด่านอยู่ครับ ผมต้องขออภัยทุกคนด้วย ถ้าผมยังเดินแบบงงๆนิดนึง ไม่นิดอะเยอะเลย โอเคเหมือน Julie จะตายเลยครับนี่ไงมีคนเปิดประตูจริงด้วย เมื่อกี้เหมือนจะมีคนอยู่ข้างในจริงๆนะ เพราะว่าออร่าล่าสุดเขาเขาอยู่ข้างในนี้ครับเหมือนจะย่ออยู่ น่าจะเป็นมาเรียหรือเปล่าอ๋ออันนาครับเกมนี้มีอันนา เหลืออันนากับ Sonny ครับ
Those guts are gonna keep spewing. It's all up to time now.
ซึ่งเมื่อกี้มีคนอยู่ข้างใน นี้หนึ่งคน
Tick tock says the clock, baby.
แล้ววาล์วน้ำก็เปิดแล้วด้วยครับ คือมันปิดไม่ได้ใช่ไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจ นี่ไง เห็นละ นั่งแอบทำไม
Bad to the bone.
แล้วตีไม่โดนด้วย มันมีแบบว่าดินเหนียวไงตรงเนี้ย มันเป็นโคลน แล้วเดินยากเกิน จะทำโคลนทำไมครับ โอ้โห ด่านนี้แบบมองยากไม่พออีกเหรอ ยังจะให้มีโคลนอีกเหรอ ประตูนี้ยังไม่ได้เปิดนะ ประตูนี้ยังไม่ได้เปิดนะครับ น้อง Ana น่าจะงงด่านเหมือนผม ผมก็งงเหมือนคุณ ยังไงครับ
Surprise!
เข้าไปทำไม ออกมานี่ เข้าไปทำไมครับ คือเหมือนจะไม่รู้ว่าแบบจะต้องไปไหนแล้วก็คือเข้าเลยดีกว่า อืม ตีไม่โดน ตีไม่โดนอีกแล้ว ตีไม่โดน ตีโดนแล้ว โอเค เขาสู้ครับ สู้ผมเหรอ โอ้โห Johnny มาลัด ไอ้ Johnny มาลัดคิว แล้ว Sonny วิ่งมาจากไหนครับเนี่ย Johnny วิ่งมาจากไหน โอ้โห อะไรวะเนี่ย งงไปหมดเลย คือเซอร์น่าจะยังงงอยู่ครับ ด่านแบบ ด่านมันงงจริงไง ด่านมันจำยากจริงครับด่านนี้ คือเซอร์ก็ยังงง ผมก็ยังงงอยู่
Already gone, baby.
เดี๋ยวเราไปเติมเลือดก่อนครับ รอบนี้น่าจะ maximum แล้วล่ะ Johnny คือผมตีอยู่ตั้งนานนะ มาลาดผมโดยการตีครั้งเดียว โอ้โห
I'll kill you and swear you
มาลาดผมทำไมครับ Johnny ผมจะได้ execute แล้วเมื่อกี้เนี่ย โอเค คุณปู่เลเวลห้าเลยครับ maximum แล้ว เมื่อกี้เหมือน Sonny จะโดดลงข้างล่างปะ อยู่ข้างล่างจริงด้วยครับ ผมลงไปข้างล่างดีไหมเนี่ย คือแบบลงไปข้างล่างจะงงไหม
Come on out.
ลองหน่อยแล้วกัน
Closest help's over in East
ต้องไปไล่เขาครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาไม่ขึ้นมาเนาะ
Saving you.
ขออนุญาตไปไล่เลย เมื่อกี้เหมือนจะอยู่ข้างหลังเลยครับ อยู่แบบอยู่ไกลเลยนะ อยู่ตรงวาล์วน้ำเลยครับ ซึ่งเดินไปยังไงผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เฮ้ย ตรงนี้ทางตัน คือมั่วเกิน น่าจะไปทางนี้ครับ ผมลงมาเขาอาจจะขึ้นไปแล้วก็ได้นะ
Them
โอเค ยังอยู่ข้างล่างอยู่
lick your brain like an ice
ยังหาทางขึ้นไม่ได้สินะ ผมมาหาอะไรครับ ตอนนี้ ตอนนี้ อุ้ย อะไรวะเนี่ย ประตู ประตูคืออะไร อืม อุ้ย ตันไม่โดนเหรอ ตันไม่โดนเหรอ โอ้โห แล้วโดนล้าอีกแล้ว ขอคิวหน่อยไม่ได้ครับ Johnny หมั่นไส้ ขอตันหน่อย ตันไม่ได้ด้วย หมั่นไส้ หมั่นไส้ขอตันหน่อย เกมที่สามครับ กับคุณลุงโบนในด่านสุสานอีกแล้วนะ โอ้โห สามเกมเป็นด่านสุสานเลยปะเนี่ย เหมือนเรามารีวิวด่านสุสานเลยไหมครับ น่าจะใช่นะ คือเป็นคลิปรีวิวเลยแล้วกันเนาะ <laughs> เป็นคลิปรีวิวด่านใหม่เลยแล้วกันครับ เดี๋ยวก่อนอื่นผมขออนุญาตมาวางระเบิดก่อนเนาะ ก็จะวางที่เดิมเลยครับ ก็คือตรงนี้เนาะ แล้วก็ที่คุณปู่นั่งอยู่อีกที่หนึ่งครับ ก็ครบสองอันแล้วเนาะ มาดูกันว่าเกมนี้ผมจะคิวได้กี่ตัวดีกว่า คือผมไม่อยากลงไปข้างล่างเท่าไหร่นะ อ่ะเดี๋ยวก่อน ระเบิดทำงานเลยเหรอ อย่างนี้ก็ได้เลือดเลยสิครับ โอ้โห อย่างนี้ผมก็ได้เลือดเต็มเลยสิครับ หนึ่งเลเวล อย่างรวดเร็วคุณปู่ไป ไปเลยครับคุณปู่ ร้องดังๆ ให้เซอร์งงไปเลยว่าทำไมแบบเอ้ย เติมเลือดเร็วจังวะ คือคุณมาโดนระเบิดผม ผมก็ได้เลือดนี่ครับ ตอนแรกผมคิดว่ามันจะได้แค่ครึ่งหนึ่งเนาะ แต่อันนี้คือได้เต็มเลยครับ ถือว่าดีมาก ขออนุญาตวางตรงนี้ครับคุณปู่ ใครมาก็รบกวนทำเสียงดังๆด้วยนะครับ ให้ระเบิดมันระเบิดเนาะ คือแบบว่า เดี๋ยวเซอร์เขามาจิ้มครับ เพราะงั้นเราต้องใส่ระเบิดไว้ก่อนเนาะ เออข้างหน้าน่าจะมีป้าถุงเลือดตรงนี้ใช่หรือไม่ โอเค ตรงนี้มีครับ ผมขออนุญาตครับระเบิดก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราจะไปวางไว้ที่เดิมครับ ถ้าเขาเปิดประตูเราก็น่าจะรู้ครับว่าเขากำลังขึ้นมาเนาะสำหรับเกมนี้นะครับที่ของเราก็จะมี Leatherface แล้วก็ Hitchhiker นะครับ เกมนี้ไม่ใช่แบบเซตเดิมแล้วนะ คือสองเกมที่ผ่านมาคือเป็นเซตเดิมเลยครับ เหมือนจะเป็นคนเดียวกันด้วยปะอันนี้ผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราวางไปก่อนครับ ผมว่าน่าจะมีคนขึ้นมาแล้วล่ะ เดี๋ยวต้องไปดูทางเข้าวาล์วครับ เปิดวาล์วน้ำเนาะฝั่งนี้ ว่ามีคนมาเปิดหรือยัง อุ้ยตรงนี้มีคนเก็บไปแล้ว ใครเขาเก็บไปครับเนี่ย ผมไม่รู้จุดว่าเลือดมันอยู่ตรงไหนบ้างเนี่ยแหละต้องแบบรู้จุดนะ อุ้ยเดี๋ยวก่อน ไปมันนั่งอยู่ตรงนี้ครับ ไปไหนละ อ้าว อ้าวเดี๋ยวก่อน เอาเฮ้ย ฮะ เดี๋ยวก่อน อ๋ออยู่โน่น โอ้โห ก็ว่า ก็ว่าอยู่มาเรีย ไปไหน อืม ผมก็งงอยู่ว่าเมื่อกี้มันหายไปไหน จะทำอะไรครับ จะมาจิ้มหลังเหรอ จู่ๆก็มีคนมาให้เลือดฟรีครับ คือเมื่อกี้เขาแอบในหญ้าใช่ไหม แล้วผมก็ตีไปแล้วผมเหนื่อยพอดีไง มันน่าจะวิ่งออกไปแบบตอนที่ผมไม่ได้ ยังไม่ทันมองครับ น่าใช่นะ งงเลย จู่ๆก็มาฝั่งนี้แล้ว เหมือนจะโดนระเบิดด้วยครับ เดี๋ยวเราเติมไปก่อนเนาะ เราน่าจะได้ถึงสามเลเวลเลยครับ รอบนี้ เพราะว่าเมื่อกี้มีระเบิด ระเบิดไปแล้ว เราเก็บเราก็น่าจะได้เลือดเต็มครับ แล้วก็เติมคุยอีกรอบเนาะ สวยงาม รอเติมเลยแล้วกัน โอเควางระเบิดไปก่อน เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ฮะ ระเบิดหาย <laughs> อะไรวะเนี่ย เกมดี เกมดีไม่มีบั๊ก เหมือนมันจะบั๊กเข้าไปข้างในไหมครับ อันนี้มันทำงานป่ะผมไม่แน่ใจ แต่ก็ถือว่าดีนะ เขาจะได้ไม่รู้ครับว่าระเบิดอยู่ตรงไหน เดี๋ยวก่อนผมจะใส่ Hitchhiker ผมใส่รอบนี้คือเลเวลห้าเลยครับ อย่าแย่ง อย่าแย่งผม โอเค ผมได้ใส่ไง maximum ไงครับ รอบนี้ ผมว่าอาจจะไม่ max ก็ได้นะ ต้องรอให้ Hitchhiker มาเติมครับ อุ้ย max เลย สวยงาม มาดิครับ อยู่ไหนกันครับ โอ้โห นั่งอยู่ตรงนี้ไงหนึ่งคน Ana Flores เมื่อกี้น้องสาวแกตายไปแล้ว รอบนี้อยากตายไหมครับ Ana เหมือนจะเหลือสองคนนะ เหมือนจะเหลือ Connie กับ Ana ครับ ซึ่ง Connie น่าจะอยู่ใน generator เนาะ เมื่อกี้ผมเห็นออร่าอยู่ เดี๋ยวก่อน สู้ผมทำไมวะเนี่ย ตกใจ ก็ตายดิครับ จู่ๆก็มาสู้อะไรวะเนี่ย งงเหมือนกัน Connie อยู่ไหนเอ่ย อยู่ตรงนี้หรอ อยู่ตรงนี้หรอครับ อยู่ตรงนี้หรอครับ จะไปไหน ตัวนี้ผมต้องได้คิว Hitchhiker อย่าลาดผม มันลงไปข้างล่างครับ ประตูเปิดหรือยังเนี่ย ประตูยังไม่เปิดด้วย โอ้โห ขอคิว อย่าลาด ขอร้อง ตัวนี้เป็นของผม อืม ได้อยู่ มันนอนละ ขออนุญาตคิวไง Leatherface Leatherface อย่าลาดผมครับ ตัวนี้ผมขอแล้ว คือเมื่อกี้รีบมากครับเพราะกลัว Leatherface จะแบบ last kill เนาะ คือตัวนี้เป็นของผมไง เกมนี้ผมเก็บได้สองตัวครับอย่างตึงเลย
I saw something sitting on your bed.